กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้พ่อเที่ยงก็มาเปิดคลิปอยู่ที่หน้าพ่อเคนอีกครั้งหนึ่งตรงนี้แหละครับผมที่พ่อเคนว่ามันเป็นเมืองเก่าเป็นหมู่บ้านบ่แม่นเมืองเก่าเป็นหมู่บ้านเก่าแต่สมัยโบราณที่เขาเจ้าลือห่างเบิดมีคนเสียชีวิตหลายที่ว่าเป็นทางเที่ยวของคนโบราณมันจะเที่ยวจากนี้ลงไปนี่ครับสวนลงไปจังซี่เนาะงวดที่ผ่านมานี่เลขพ่อเคนเข่า3ตัวได้ครับท่านผู้ชมพ่อเคนว่าเสียดายได้พ่อเที่ยงบ่มาว่าซั่น เจ้าวัดสีมาวันที่30คือบ่เห็นว่าสันพอเที่ยงก็ติดภารกิจครับผมไปถ่ายทำอยู่ทั้งสีเกตเนาะครับผมเนาะ คลิปทั้งผลก็หลายก็ตัดคลิปลงกับบ่ท่านก็เลยบ่ได้มาหาพ่อเคนแต่ว่าตามจริงพ่อเคนเพิ่นบอกถืออยู่เลยครับท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่า คนเสียชีวิตก็เป็นศูนย์มียิ่งก็น้ำสี่ข้าวต้มสองกีบนั้นก็มีสี่เจเพิ่นบอกจังซี่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าพอเที่ยงตีเอาบ่เป็น ตีบ่เป็นในภาพพ่อเคนตีเป็น204แต่ความเป็นจริงเพิ่นบอกเป็น404เพราะว่าข้าวต้มมันก็มี4แจเพิ่นว่า4แจคนตายก็เป็น0แล้วก็ มีหญิงก็4เป็น404กับ20เพิ่นบอกพอเที่ยงประมาณจังซี่ละพอเที่ยงเองก็ฟังบ่ค่อยละเอียดเนาะครับผมเนาะอ่ะงวดนี้สิบ่สวนพ่อเคนให้พ่อเคนเพิ่นเว้าเองซะครับ งวดนี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันนั่นล่ะมีคนมาหาหลายว่าซั่นคนมาเต็มอยู่แถวนี้ล่ะ จักเพิ่นมาอีหยังบ่ฮู้พ่อเคนว่า
เขียนใหม่
มาหลายแห้ง งวดก่อนก็ถือกว่าสันโอ้ย ถือกโต๊ดหรือถือกตรงก็พ่อ
ถือตุ๊ด
ถือกโต๊ด
เขียนใหม่มันกับอันนั้นอยู่มันก็บ่ได้เอาไป
32ก็บ่ได้เอาไป
สวัสดีครับพ่อเคนสวัสดีครับ กราบสวัสดีครั้งหนึ่งพ่อเคนกราบสวัสดีครับ มื้อนี้เดินทางมากับแอดมินไอครับผมมื้อนี้แอดมินไอมานำเพิ่นหยุดงานมื้อนี้ก็ได้มาติดตามมากับพ่อเนาะ FC จมหาหลายคนอยู่ดอกแต่บ่ได้ออกกล้อง <laughs> เดี๋ยวเสียออกอยู่ดอกวันสุดท้าย มันเป็นอย่างไรก็พ่อเคนงวดที่ผ่านมามันเป็นอย่างไรก็
ฮะ
พ่อเคนที่ว่าถือ3ตัว
ถือกอยู่ ถามบัวข่อยเขียนไว้กระตุ้ม มันสอง กีบ
ครับ
มันก็เป็น444เป็นขนมห่อหนึ่งเป็น04วัดตัวลงใต้กัน040
พ่อเคนตีข้าวต้มนี่เป็น4บ่
เออ
เป็นยังไงว่าตีเป็น4พ่อเคน
อ้าวมันก็สี่แก่ดี
โอ้
มันสองกีบ
โอ้ข้าวต้มโคมหนึ่งมันจะเป็น4แจมันจะเป็น
มันเขาไขออกมาเขาไขออกมาเนี่ยเป็นกลุ่มเขาไขออกมาแล้ว
ยาวๆ 4แจ
ไขมันเป็นเปียงแล้ว มันก็เฮี้ยงกันขนมเขาก็มุกนึง
ผมละโง่เองเนาะไปแปลเป็น204เนาะตามจริงพ่อเคนก็ว่าอยู่ข้าวต้ม2อันก็เป็น20ก็ได้ว่าสันแต่ว่าเพิ่นว่าอยู่ได้แอดมินไอ
มาอยู่
พ่อเคนว่าอยู่มียิ่งกับน้ำ4ตายกับ0แจกระแทกหน้าเพิ่นก็บอกอยู่มันก็เป็น4เคยออกเพิ่นว่า
แต่ว่าก็เอาว่าสองตัวมันก็ 44นะมันก็ไปหัน
เนี่ย32มันจะใส่สัน 32
มันก็เป็น 3 32 32ก็ มีกล่างเขา คนก็เขียนไว้คนข้าเจ้าโชคมามา
โอ้ยเสียดายเด้อกราบขอโทษขออภัยเด้อครับ FC กราบขอโทษขออภัยครับผม
ความห้อย
ก็มี
งูมากก็เศร้าข่อยว่า
FC เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ให้พอเที่ยงมาติดตามอยู่แต่ยอมรับอยู่ว่าคลิปบาแอมผ้าแปวอยู่ทั้งสีเกียรติหลายครับงวดที่ผ่านมาก็เลยบ่ได้มาเอาเนาะ
ไปติดตามทางศรีเกษแทนเนาะเลยบ่ได้มาซ้ำ
แม่นก็เลยมันแบบว่าคลิปมันหลายก็ตัดลงบ่ทันจังซี่นะก็กราบขอโทษขออภัยเอ้าบัดนี้
อืม
ฝันว่าจังไดก็พองวดนี้
งานนี้วันคืนก็ เขาบอกพวก ได้ยินว่า114
114
จำกัน หลายเที่ยวอยู่
เป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายพ่อ
มียิ่ง
เสียงไม่ยิ่ง
โอ้แม่น เป็นแม่หญิงมาบอกบ่พ่อ
ส่วนมาก
114
มีแต่ไม่ยิ่งได้มาบอกพ่อเคน
บ่
แมนบางเทื่อก็เป็นคุณยาย
อืม
คุณยายบอกงวดนั้นเอาเงินให้500ออก00
อืม
เรางวดที่ผ่านมานี่ฝันว่าแม่ม่านตายอยู่กลางทางพ่อเคนก็แปลให้ว่ามันอยู่แก่กันแท้หน้าแนวนี่มันก็เป็น4มียิ่งกับน้ำ4ตายกับ0เพิ่นก็เว้าอยู่แต่พอเที่ยวไปแปลเอาแค่2ตัวบัดนี้
อืมแม่นแม่น อืม
เป็นจังไดก็พ่อว่าคนมาเต็มบ้านพ่อวะ
เต็มเดินน้ำหอมนี่
คุณยายมาบ่บัดนี้
มา
เพิ่นมาว่าจังไดเนี่ยพ่อ
ผมว่าจังไรเบิ่งแต่ว่าเบิ่งกล้วยมันสิเขามาดึงกัน นั่นเด้อว่าซั่น มันว่า
ดึงหยังพ่อ
มึงกระโจมเพิ่นกระโจมบักน้ำแดงนั่น ฟัง เพิ่นฟังรักหยังคนตายอยู่หยังก็ว่าจังซี่ว่าให้เพิ่น เพิ่นก็บ่ปากครูบาก็บ่ปาก
โอ้ครูบาก็มา
มาครูบามาสูตร
มีหอดพระ
บ่แม่นเพิ่นมาย้ำบ่
มาย่ำหยังเขาก็มาคลิปแรกได้นี่เขาก็มาครั้งแรกได้นี่งวดนี้
บ่อัน
ครูบามาสูตร3เที่ย ในคืนเดียว3เที่ย
มันมีงานหยังพ่อ
นะ
มันมีงานหยังครูบาเพิ่นจังได้มาสวด
ก็ว่าจากเพิ่นเฮ็ดกระโจมมันนั่นขึ้นซื่อๆนะ แบบกระโจมโจมมักลิ่มยำเฮาคือเฮาอันคือพวกเขาอันฟ้อนนั่นนะแนมแนมมาสูบมันลงมาลงมาจังซี่ ฝังหลักว่า
ครับ คล้ายๆว่าเพิ่นสิลำผีฟ้าหรือลำอีหยังจังซี่นี่บ่นำบวงนำบ่มีบ่
บ่มีพวกลำ บ่
แต่ว่ามีพระมานั่งสวด
มันฟังสวด
แต่ว่าคนน่ะมาหลาย
เพิ่นนอนหลายอยู่
มาตรงนี้ล่ะมาบ้านพ่อเคนนี่ล่ะ โอ้เสียดายบ่มีบ้านเลขที่ <laughs> เอ็ดไม่ได้
บ่บัดสิว่าอันที่ว่าพระกับคุณยายเพิ่นมาเนาะพ่อเนาะ บ่แม่นเพิ่นอาจสิมาย้ำโตที่ว่าผีแม่หญิงมาบอกหรือเปล่า114เพราะว่าคันแม่นเพิ่นสิบอกเลขตัวอื่นเพิ่นก็ต้องมีเลขปิดท้ายมานำแต่ว่านี่เพิ่นพากันมาซื่อๆแล้วทำนองมาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังอยู่เรือน
โอ
เออ้
แม่นบ่พ่อเคนจังซั่นคือบ่
พ่อคิดว่าแม่นบ่
นะ
แม่นบ่
เพิ่นมาบอกแม่มาเพิ่นมาเฮ็ดอันนี้
ครับ
ขึ้น3 คืนสี่ กะผู้ชายมา กับบ่มาบอก ขึ้นกะยินเตะ114 114เท่าได้เที่ยว หายไป
สำหรับตัวแอดมินนะคะแอดมินคิดว่า ตัวเลขนี่คือสิอยู่หม้องนี้
มันบ่มีบ้านเลขที่ได้แอดมินไออยู่นี่
114
แต่ว่าก็114ที่มาบอกพ่อเคน
แม่น เพราะว่า พ่อเคนฝันอยู่หลายเที่ยวแม่นบ่บ่ว่าจะเป็นพระมา คุณยายมาหรือว่าผู้ใดมา บ่มีบอกตัวเลขเลยจักคน
เต็มหนึ่งอยู่นี่ มีผู้เดียวที่บอกแล้วก็แล้วเลย
แม่นแล้วเลย114
ตรงนี้ได้แอดมินไอ พ่อเคนว่าตรงนี้แต่เก่าเป็นหมู่บ้านเก่า หมู่บ้านแต่คนสมัยโบราณนี่
แพนไป
ทางนี้จะเป็นทางคนเที่ยวได้แอดมินไอนี่ ทางนี้จะเป็นทางคนเที่ยวได้นี่เที่ยวลงมานี่นี่พ่อเคนว่าขี่งัวขี่เกียนลงไปนี่ล่ะนี่
เออทำนองท่าไปทางไปอันเขาเอิ้นว่าสมัยก่อน
ทางเที่ยวเพิ่น ทางเที่ยวเพิ่น
ไปขายงัวขายควายจั่งซี้เนาะ
จักบ่ฮู้จักเพิ่นไปเฮ็ดหยังไปทำมาหากินนำหนองน้ำมื้อนั้นเนาะพ่อเนาะ โอ้ส่วนตัวพ่ออันของพ่อนี่ก็คิดว่าน่าจะเป็น114บ่พ่อ
ว่าจังซั่นล่ะ
พ่อมักบ่
แม่นบ่ฮะ
พ่อมักบ่ตัวนี้
ก็ มัก อยู่
งวดก่อนได้10 บาทได้โตด
โดดขึ้นบ่พ่อ
มักคืออันงวด404บ่
มักอยู่มันก็จะมักบ่ กล้วยมันเข้ามาหาของเพิ่นนี่ เขามาดึง กินของเพิ่นเพิ่นบ่อยากให้กล้วยเข้ามาเนี่ยกล้วยเข้ามาเรียกว่าจังซี่เขาว่า บาดมันว่าเขามาก็ เขามาซะมันสูกเพิ่นบอกจังซี่ผู้หนึงน่ะว่าสูก
อืม
ว่าซั่น
ครับ
จักสูกหยังเด้อ คนยังว่าจักสูกหยังไม่บอกก็เพิ่น
อืม โอ้สำหรับพ่อนี่พ่อคือสิคิดว่า งัวตัวนี้ซ้ำมาย่ำโชคย่ำลาภย่ำเลขตัวนี้
ควาย
งัวควาย
กล้วย
แล้วก็เจ้าก็กินเหล้ากินยากัน
กินเหล้ากินยาเต็มเลยอยู่นี่แต่ว่าเป็นคนที่เฮารู้จักบ่พ่อ
ฮะ
เป็นคนที่เฮาคุ้นเคยบ่
มันเคยอยู่
คุ้นเคยอยู่ เคยรู้จักกันอยู่
เจ้าของนาเพิ่นนี่ล่ะ
เจ้าของนาเพิ่น
ทำนองว่ามาเฮ็ดบุญเนาะมาต้มโฮมจั่งซี้เนาะ
แม่น
อืม
คล้ายๆมีบุญมีศีลจังซี่นะแอดมินไอ
อยากพากันมาเฮ็ด
บ้านเลขที่พ่อเพิ่นก็บ่มี
บ่มีเพิ่น
บ่มันเป็นเถียงว่ามัน
เพิ่นบอกจักโดนปานใดล่ะพ่อ114นี่บอกจักมื้อล่ะ
คืนนี้
เมื่อคืนนี่คืน แต่ว่าเพิ่นมาหาน่ะมาหลายมื้ออยู่
พวกมาหามาหลายมื้ออยู่พวกคิดอันกล้วยเขามาก็บ่บอกเลข ขึ้นก็มาอีก
มาบอกอยู่หั่นละ114 114
114ผู้ที่เพิ่นมาบอกนี่พ่อเคยเห็นเพิ่นมาก่อนบ่คะ
ฮะ
เคยฝันฮอดก่อนบ่หรือว่านี่เทื่อแรกที่เห็นเพิ่น
มาอยู่แต่เพิ่นบ่บอกเท่านั้นนะ
ตะกี้
มาสองเที่ยว
ครับ
มาอยู่นี่มาเฮ็ดอันนี้ มานี้ ขึ้นก็จังขึ้นก็มาอีกมาผู้เดียว
จังบอก
โอ้
อ๋อคืนคนมาได้หลายนี่เพิ่นก็มา
มา
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกมื้อนั้น
แม่น
แต่ว่ามื้อคืนมาผู้เดียวแล้วมาบอก แม่นบ่พ่อประมาณนี้มันจังซี่แม่นบ่
เออ
ครับ114บอกเว้าเท่านั้น114 114
เท่านั้น
สองตัวบ่ได้มี
โอ้
ครับท่านผู้ชม
ก็หนีเมียบัดนี้ไปซื่อๆเลยบัดนี้
ครับไปซื่อๆเลย
ไปซื่อๆวันตี 3เพิ่นก็หนีที่บ้าน
ถามตรงๆกับพ่อแม่นคุณยายบ่
ฮะ
แม่นคุณยายที่เอาเงินให้พ่อเคน500บ่
ที่นั่นล่ะ
เพราะนั่นละแม่นบ่มาบอก114นี่อ๋อ
ฟังเสียงเพิ่นเว้าบ่เสียงเพิ่นเว้าบ่แห้งบ่ค่อยๆ
อ๋อพ่อเคนได้จับจุดได้เลยว่าเป็นคุณยาย114ครับท่านผู้ชมงวดก่อนก็เป็นคุณยายเด้มาดึงแขนพ่อเคนไปมองที่ว่าอันไม่ยิงออกลูกตายเนาะพ่อเคนเนาะก็เป็นคุณยายได้พาไปเพิ่นบ่ได้บอกเลขอยู่แต่ว่าเพิ่นพาไปเอาอยู่ตรงจุดนั้นเลขมันอยู่ตรงจุดนั้นงวดนี้พ่อเคนก็เลยว่ามั่นใจเป็น114
แม่น
จังได๋ก็ต้องมาอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมงวดนี้จังได๋ก็ต้องมา
มันยังอยู่หามือ
โค้งสุดท้ายต้องมาอีหลีต้องมาย้ำให้ FC หลายๆคนหลายท่านก็เว้าตามตรงครับมี FC ท่านหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ว่าพอเที่ยงไปติดตามพ่อเคนให้แน่โค้งสุดท้ายแต่ว่าพอเที่ยงว่าได้มันแบบว่าคลิปมันลงบ่ทันนะครับท่านผู้ชมกราบขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะเอ้าท่านใดชื่นชอบลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งครับผมไปหาลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งเก็บไว้จักใบ2ใบเบิ่งก็ได้ครับผม114แต่ว่าเลขพ่อเคนนี่บอกมาแล้วมักจะเป็นตัวนั้นดีๆนะครับท่านผู้ชมคืองวดที่ผ่านมาคือกันเพิ่นก็บอกตั้งแต่ต้นๆคือกันบ่ได้ว่าเป็นโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายนี่คล้ายๆว่าสิมาย้ำมาหยังจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะพ่อเคนเนาะแล้วก็ได้เลขล่างพร้อมคอมเมนต์มา 32โอ้เสียดายครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อเคนขอบคุณหลายๆครับท่านผู้ชมตัวเลขของคุณพ่อเคนประจำของงวดวันที่16พฤศจิกายน67เนาะครับผมเนาะฝันหลายคืนล่ะครับมีคนมาเต็มเฮือนคืนก่อนก็ฝันว่าคนมาเต็มหนึ่งคุณยายก็มาแต่ว่าบ่ยอมบอกเลขบ่มีไผบอกเลขบ่มีไผบอกเกี่ยวกับตัวเลขแต่ว่าเมื่อคืนนี่มาครับผมมาเว้าอยู่นี่ 3-4 ครั้งย่ำๆอยู่ทั้งเฮือนพ่อเคนนี่114 114เนาะครับผมเนาะอ้าวท่านใดอยากเอาไปเสี่ยงโชคลองพิจารณาเบิ่งครับผมพอเที่ยงกับมันติดตามใหม่แค่เป็นแนวทางว่าตัวเลขมันก็สามารถมีเขาได้รุดได้อยังงวดที่ผ่านมาของพ่อเคนกับเขา3ตัวตรงๆกันฟังดีๆเนาะครับผมเนาะขันมาโค้งสุดท้ายได้2ตัวพร้อมอ่ะ 114นะครับตัดเลนหมุนเลนเอา1441หรือว่า411จะสี่ก็ได้ครับผมหรือว่า141จะสี่ก็ได้แต่ว่าระวังเด้อครับท่านผู้ชม1กับ7นี่เขาเจ้าว่ามันเป็นเลขคล้ายๆกันอาจจะเป็น774จังสี่ก็ได้นะครับท่านผู้ชมลองกลับไปเบิ่งจักน้อยเนาะ <laughs> 774 141จังสี่เนาะอ้าวท่านใดมาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคใหญ่เด้อครับผมบ่ว่าจะซื้อ3ตัว114ก็ถือ3ตัวตรงๆถ้าท่านใดซื้อรางวัลที่1ซื้อสลากกินแบ่งไว้ก็ขอให้ถึงรางวัลที่1ครับผมเนาะให้มีเงินมีทองกันสุขทุกคนคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า